ทุกคนมาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่า คนเก่ารักเก่า ในใจเขาว่ายังมีเราอยู่ไหม อารมณ์ประมาณนี้นะว่าเออเขายังคิดถึงเราไหมแอบส่องแอบมองไหมมีแนวโน้มที่จะติดต่อกลับมาหรือได้พูดคุยกันไหมในปีนี้ก็ได้ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะกองที่สองกองที่สามสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่บอกเนาะนึกถึงคนเก่าคนรักเก่า คนเก่าๆในชีวิตที่เรายังรู้สึกแบบดีๆกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเออมันอาจจะเป็นแค่วูบหนึ่งที่อยากจะรู้ว่าเป็นยังไงอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนนะคะ ยังไงดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะหนึ่งสองสาม อ่าถ้าเลือกได้แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยจ้า เอาละค่ะมาถึงกองที่หนึ่งนะจ๊ะใครที่เลือกกองนี้บ้างตั้งสมาธิให้ดีนะคะเออ เป็นดวงโดยรวมนะอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนนะคะ มาดูว่าคนเก่าๆคนรักเก่า คนที่เราเคยผูกพันเนี่ยที่เรานึกถึงเนี่ยคนกองแรกเนี่ย ตอนนี้ชีวิตโดยทั่วไปของเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ อืมชีวิตโดยทั่วๆไปของเขาคนนั้นที่คนกองที่หนึ่งนึกถึงเป็นยังไงบ้าง ขอห้าใบ ก็เราก็เหมือนแบบรู้สึกว่าเขาก็คง happy ดีกับชีวิตอะเนาะไม่ค่อยมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราก็ยังมองโลกในแง่ดีว่าเขาก็คงได้เจอเรื่องราวดีๆในชีวิตเออบางคนอาจจะเป็นคนที่อายุต่างกันได้หรือ เออรู้จักกันมานานแล้วได้เหมือนกันนะคะอืม สองดาบควีนเหรียญคิงเหรียญ ถ้าเขาคนนั้นมีแฟนเขาก็เจอเนื้อคู่ของเขาแล้วนะคะ <laughs> อ่าฉันบอกเลยนะจ๊ะแต่แค่ตอนนี้อาจจะมีปัญหาบางอย่างกับชีวิตก็ทำให้ อ่าถ้าถามชีวิตโดยทั่วไปนะถามว่ามันมีความสุขไหมเรื่องการงานการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคแต่อาจจะมีปัญหาติดขัดฉุกละหุกไปบ้างแล้วก็ในที่นี้อาจจะติดขัดกับคู่ของเขาบ้างมีอะไรที่มันไม่เข้าใจไม่ลงรอยกันบ้างเออมันเหมือนแบบมีปัญหาแต่ก็ไม่ได้หันหน้าเข้าหากันแต่ถามว่าจะเลิกกันไหมก็ยังไม่เลิกนะจ๊ะเออถ้าเกิดเขาคนนั้นมีแฟนอยู่แล้วนะคะหรือมีคนของเขาอยู่แล้วก็จะออกแนวประมาณนี้ได้แล้วก็คนที่เขาคบอยู่นะตอนนี้ก็อย่างที่บอกมันก็อาจจะเป็นคู่ในช่วงเวลานี้ของเขาเนาะเออก็ดูค่อนข้างที่จะ happy แม้ว่าใจหนึ่งอ่ะถ้าฉันฉันบอกตามตรงนะใจหนึ่งก็มีอยากเลิกไหมเรารู้สึกว่าด้วยปัญหาหลายๆอย่างใจหนึ่งเขาก็อยากเลิกนะแต่มันเลิกไม่ได้อ่ะเอออาจจะด้วยธุรกิจบางอย่างหรือว่าคบกันมานานหรือมีบางอย่างที่มันต้องผูกพันกันนะเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็บางทีบางคนอาจจะไม่ได้เรื่องของไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์เป็นหลักแต่อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินที่มีปัญหาบางอย่างอยู่แล้วก็มีความอึดอัดแต่ก็ยังไม่ได้หันหน้าเข้ามาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยอืม อารมณ์ชีวิตเขาประมาณนี้นะคะอ่า แล้วก็ถ้าเกิดเขาคนนั้นโสดที่คุณรู้ว่าโสดอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของด้านการงานด้านการเงินมีปัญหาบางอย่างอาจอยากอยากได้คน support อยากได้คนสนับสนุนการลงทุนก็ได้ อ่าแล้วก็เหมือนมีบางอย่างที่อยากจะลงทุนมีบางอย่างที่อยากจะทำแต่ยังติดขัดบางอย่างหรือยังไม่กล้าตัดสินใจแต่เรารู้สึกว่าในเร็วๆนี้เขาจะได้รับคำตอบอะไรบางอย่างนะคะอืมในเรื่องของการคิดในเรื่องของการตัดสินใจ แต่เรามองว่าเน้นหนักไปในด้านของการเงินการงานซะมากกว่า อ่ะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ยเขาคิดถึงคนกองนี้ไหมคะแอบส่องแอบมองคนกองนี้บ้างไหม ขอห้าใบยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าเนาะยังนึกถึงกันอยู่หรือเปล่า อ่าเป็นโดยรวมนะไม่ต้องเป็นซีเรียสนะคะ อืมเรามองว่ามันก็ยังมีความรู้สึกดีๆมีความรู้สึกผูกพันระหว่างเรากับเขาอยู่เหมือนกันนะแม้ว่าจะไม่ได้คบหรือไม่ได้พูดคุยกันเท่าไหร่บางคนอาจจะไม่ได้พูดคุยกันเลยก็ได้นะ อ่าสี่ไม้ หนึ่งเหรียญ หนึ่งไม้ หนึ่งถ้วยใบดีๆออกมาทำไมเนี่ย ถามว่าเขายังคิดถึงเราไหมคิดถึงนะ ยังคิดถึงยังรู้สึกดีๆและยังอยากให้เราได้พบเจอหรือเริ่มต้นกับสิ่งดีๆเช่นอยากให้การเงินเราดีอยากให้การงานเราดีอยากให้ชีวิตเราได้เจอความสัมพันธ์ดีๆเจอผู้คนดีๆรายล้อมอะไรอย่างเงี้ยเออยังมีการนึกถึงอยู่บ้างแต่เรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้มากไม่ได้บ่อยแต่มันไม่ได้หายนะคะมันก็มาวนเรื่อยๆเนาะเออ ดังนั้นบอกเลยว่ายังคิดถึงนึกถึงอยู่แล้วก็บางคนถ้าเกิดส่องกันได้เรามองว่าก็มีการส่องมีการมองกันบ้างนานๆทีแต่ว่าไม่ได้บ่อยนะคะอืมค่อนข้างที่จะมองความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขานะตอนนี้ออกแนวเป็นมิตรนะมีแต่เรื่องราวดีๆมีแต่ความรู้สึกดีๆให้เนาะไพ่ดีๆรีบออกมาทำไมเนี่ยข้อเนี้ย เอามาดูซิแล้วในใจเขาล่ะคนนั้นรู้สึกยังไงกับเราในตอนนี้ในใจเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับเราในตอนนี้เนาะบอกว่ารักไหมชอบไหมอะไรอย่างนี้ อ่าขอห้าใบค่ะ แล้วก็จริงๆนะสำหรับบางคนอาจจะมีการอยากจะติดต่ออยากจะสื่อสารกับเราด้วยนะแต่ว่าอาจจะไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย ติดขัดไม่ครอบครัวเขาก็ครอบครัวเราหรือว่าแฟนเราแฟนเขาหรือสังคมบางอย่างเนาะกีดกัน อืม ขอห้าใบค่ะ บางคนอาจจะอยากทักมา คุยเรื่องงานหรือเรื่องเงินได้เหมือนกันนะคะแล้วก็มีเรื่องของความรู้สึกได้นะมันมีสามเรื่องอ่ะเด่นๆเลย ถ้าถามว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงในใจนะเรารู้สึกว่ามันยังมีความเศร้ามีความเสียใจมีความคิดเยอะบางอย่างอยู่นะ เจ็ดเหรียญเจ็ดไม้อืมหกเหรียญแปดเหรียญมีแต่เรื่องเหรียญเหรียญทั้งนั้นเลยนะจ๊ะเรื่องเหรียญเหรียญเรื่องไม้คนที่คุณนึกถึงเนี่ยเป็นคนค่อนข้างที่จะ มีความเครียดเรื่องการเงินหรือเป็นคนบ้างบ้างงานหรือเปล่า ขยันหาเงินหรือเปล่า ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเหรอ ถ้าจากหน้าไพ่นะ เรารู้สึกว่าเมื่อก่อนเคยรู้สึกยังไงก็ยังรู้สึกอย่างนั้นนะคะ ยังมีความห่วงใย ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยนะ แล้วก็ แต่ว่ามันไม่ได้ออกแนวรักหวือหวา รักหวานแหววอะไรขนาดนั้น เรามองว่ามันเป็นเรื่องของความผูกพัน มันมีความหนักแน่น มีความมั่นคงบางอย่างอยู่ในนั้น แต่มันไม่สามารถทำอะไรได้แล้วอะเออทั้งที่จริงก็อยากจะติดต่อ อยากจะสื่อสาร อยากจะพูดคุยนะ แต่มันเหมือนเขาปล่อยให้วันเวลาก็ผ่านผ่านไป โดยที่ในใจก็หวังว่าคุณจะได้เจอคนที่ดี เจอสังคมที่ดี เจอคนรอบข้างที่ดีอะไรอย่างเงี้ย หวังให้เราได้เจอคนดีๆ สิ่งดีๆ มีการงานมั่นคง การเงินมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย อืมยังมีความรู้สึกดีๆกับเรานั่นแหละ แต่เป็นความรู้สึกที่ ไม่ได้หวือหวาอย่างที่บอกอะแต่ว่ามันมีความผูกพันเยอะ แล้วก็บางทีก็อาจจะคิดเยอะคิดมากในเรื่องของเราอยู่เหมือนกันนะจ๊ะอ่า แล้วมาดูกันสิว่าจะมีแววได้กลับมาติดต่อได้กลับมาพูดคุยกันไหมในปีนี้หรือในสามเดือนนับจากวันที่ดูคลิปนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมไม่ต้องไปซีเรียสนะทุกคน ขอห้าใบค่ะ สามเหรียญจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าสังคมมันก็ยังไม่ได้ตัดขาดกันมากนะระหว่างคุณกับเขานะมันอาจจะอยู่ในแวดวงเดียวกันรู้จักเพื่อนเพื่อนของกันและกันอะไรอยู่หรือเปล่า High Priestess Temperance Strength สิบเหรียญเด็กดาบถ้าถามว่าจะมีการได้ติดต่อพูดคุยกันไหมเรามองว่าถ้าจะได้ติดต่อพูดคุยอ่ะก็ยังมีโอกาสนะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเพราะว่าด้วยความที่มันขึ้น Temperance มันสามารถติดต่อพูดคุยได้อยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำแล้วก็ในที่นี้ อาจจะต้องเป็นฝ่ายเราที่เป็นฝ่ายชวนเขาคุยเป็นฝ่ายที่แบบว่าเริ่มติดต่อก่อนนะจ๊ะถ้าดูจากหน้าไพ่นะอ่ามันเหมือนคนที่แบบว่าเห็นเห็นกันอยู่แต่แค่อาจจะไม่ได้คุยกันลึกซึ้งไม่ได้คุยกันมากมายอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะมันไม่ได้ตัดขาดออกจากกันสักทีเดียวนะแล้วก็เรารู้สึกว่าคนกองนี้บางทีก็แค่คิดถึงเขาในบางเวลาแค่นั้นแหละเออเวลาเหงาๆก็อารมณ์เดียวกับเขาก็ได้เวลาเหงาๆเขาก็คิดถึงเราเป็นบางเวลาเหมือนกันก็ได้เออยังไงก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะอย่างน้อยคนคนนี้ก็ออกแนวกัลยาณมิตรได้อยู่นะเธอ เออถ้าอยากดูดวงส่วนตัวยังไงรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะเชา เอาละค่ะมาถึงกองที่สองตั้งสมาธินึกถึงหน้าเขาคนนั้นไว้ได้เลยนะจ๊ะว่าคนเก่าๆคนรักเก่าคนคุยเก่าคนอะไรที่มันเก่าๆที่เรากำลังนึกถึงเนี่ยเออตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างชีวิตโดยทั่วไปเนาะแฮปปี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดนะคะดูเพื่อความบันเทิงล้วนๆนะจ๊ะ มาดามหลับตาสับไพ่นะคะกองนี้ แปดถ้วยเป็นคนที่อาจจะห่างเหิน เหินห่างทั้งด้านระยะทางแล้วก็การติดต่อบางคนอาจจะไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วได้เหมือนกันนะคะเออแล้วก็ อยู่ๆก็แค่นึกถึงอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะ แล้วก็ในที่นี้เขาก็รู้สึกแบบเดียวกับเรานั่นแหละ เออเด็กไม้ไฮพีทหนึ่งถ้วยสองเหรียญเจ็ดดาบ เอาเรามองว่าชีวิตโดยทั่วไปก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ happy ดีเออมีเรื่องราวดีๆในชีวิตเข้ามาเหมือนกัน แล้วก็อาจจะได้เรียนรู้อาจจะได้ทดลองทำอะไรโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆได้หรือว่าได้เรียนได้ศึกษาในสิ่งที่เขาสนอกสนใจได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเรื่องของการเงินช่วงนี้อาจจะต้องตึงมือนิดนึงหมุนเงินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออมีรายจ่ายที่แบบค่อนข้างเยอะเข้ามาในชีวิตเนาะ ดูค่อนข้างวุ่นวายแล้วก็ช่วงนี้เขาอาจจะเบื่อสังคมเบื่อการเข้าสังคมได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าชีวิตเขาอะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ลำบากนานหรอกมันจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาทดแทนเข้ามาช่วยเหลือเออมันจะมีเจอเรื่องราวดีๆเข้ามาช่วยเหลืออยู่บ่อยๆอืมเป็นคนที่มีโอกาสดีๆในชีวิตอยู่นะ แล้วก็ในที่นี้อาจจะที่เรื่องของการหมุนเงินอาจจะเพราะว่าอยากจะลงทุนอะไรเพิ่มอยากจะลงทุนอะไรใหม่ด้วยก็ได้นะแต่แค่ยังไม่แน่ใจว่าควรที่จะลงทุนในทิศทางไหนก็ได้เออเรามองว่าชีวิตก็ค่อนข้างที่จะแฮปปี้แม้ว่ามีเจ็บป่วยไปบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้หนักหนานะคะอ่ามาดูซิว่าเขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมมาส่องคนกองนี้บ้างหรือเปล่านะ นึกถึงบ้างไหมอะไรอย่างนี้อารมณ์ประมาณนี้นะคะขอห้าใบ หกดาบอืม สองไม้ฉันว่าคิดถึงว่ะนึกถึงคิดถึง โอ้ยเธอ นี่เราถามถึงเราใช่ไหมฉะนั้นจะอ่านให้เข้าข้างตัวเองมันก็ไม่ผิดถูกปะเพราะเราถามถึงเราไม่ได้ถามถึงคนอื่นถามว่าเขาคิดถึงเรานึกถึงเราไหมบอกเลยว่าคิดถึงนึกถึง แล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆเนาะแต่ด้วยความที่เขามีอีโก้บางอย่างอะเหมือนบางสิ่งบางอย่างที่เขาตัดสินใจไปแล้วแล้วเขารู้สึกว่ามันก็ต้องเป็นไปในแนวทางที่เขาตัดสินใจอะนึกออกปะเออเช่นตัดสินใจแล้วว่าจะออกไปจากชีวิตเธอจะหายไปจากชีวิตเธอแม้ว่าจะคิดถึงแม้ว่าจะรู้สึกดีแม้ว่าจะรู้สึกรักก็ตามแต่ก็ดูอยู่ห่างๆแล้วก็ได้แต่แค่คิดถึงจะไม่คิดจะทำอะไรแล้วเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาได้ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างไปแล้วแล้วก็มันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องอีโก้ค่อนข้างสูงนะทั้งที่ในใจค่อนข้างที่จะโหยหาเราแล้วก็รู้รู้ว่าเราอ่ะเป็นรักที่ดีสำหรับเขานะเป็นเรื่องราวดีๆที่เข้ามาในชีวิตเขานะแต่ก็อย่างว่าแหละบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันก็เป็นการที่นึกถึงอดีตนะเนาะปัจจุบันเขาก็ไม่สามถ้าณปัจจุบันจากหน้าไพ่นะเรารู้สึกว่าแม้ว่าจะคิดถึงแม้ว่าจะนึกถึงแม้ว่าจะรู้สึกดีก็ตามแต่ก็ไม่คิดที่จะทำอะไรมากมายสักเท่าไหร่อืมแต่ว่าในสำหรับบางคนอาจจะดูดูอยู่กำลังตัดสินใจบางอย่างอยู่ก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะเออ ขอขยายใบนี้หน่อย แล้วก็สำหรับบางคนเรารู้สึกว่าเขาเหมือนมาทำให้คุณรู้นะว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณเขารู้สึกนึกถึงคุณนะอืม เนี่ยเอาจริงๆถึงจะนึกถึงถึงจะคิดถึงแต่เขาก็ไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์อะไรขั้นนั้นนะเพราะว่าเขารู้สึกว่าการอยู่เป็นโสดมันดู happy เอ่อไม่พร้อมที่จะ support ในด้านของบางคนน่ะไม่พร้อมจริงๆนะในเรื่องของความรักนะคะที่จะ support ในฐานะคนรักอ่ะเออมันดูเหนื่อยอ่ะสำหรับเขาแต่ถ้าแต่ถ้าในฐานะคนคุยในฐานะกิ๊กอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาก็ยังโอเคได้อยู่นะอืม แล้วมาดูซิว่าในใจเขารู้สึกยังไงกับเราในตอนนี้จริงๆไม่ต้องเปิดแล้วปะเออ โอ๊ยไพ่ร่วงนะจ๊ะ ในใจเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองนี้ในตอนนี้คะ ขอห้าใบ สิบไม้ มีความเครียดบางอย่างอยู่นะ คิงไม้ไนท์ไม้คิงเหรียญเจ็ดเหรียญ แล้วก็ Temperance จริงๆเขาอยากจะกลับมาติดต่ออยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณอยู่เหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าไม่อยากนะบางทีอาจจะอยากเอาเรื่องงานหรือเอาเรื่องอะไรมาปรึกษามาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยอยู่เหมือนกันแล้วเรารู้สึกว่าถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเหรอเรารู้สึกว่าความรู้สึกดีๆก็ยังมีอยู่นะมันมีความหนักแน่นมันมีความมั่นคงบางอย่างอยู่ในนั้นนะแต่มันเป็นความหนักแน่นที่เขาอาจจะแค่วางอ่ะปล่อยวางมันไว้อยู่ในจุดจุดหนึ่งอ่ะแล้วก็ไม่คิดที่จะทำอะไรมากมายแม้ว่าอยากจะพูดคุยแม้ว่าอยากจะติดต่อแม้ว่าอยากจะสื่อสารแต่จากหน้าไพ่ก็ดูเหมือนไม่พยายามที่จะทำอะไรอ่ะอืม ยังคงมีความรู้สึกดีๆบางอย่างให้อยู่นะจ๊ะ เอามาดูซิว่าแล้วมีแววที่เขาจะกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยกันไหมในปีนี้หรือในสามเดือนนะจากวันที่ดูคลิปนี้นะคะขอห้าใบนะจ๊ะเขาคนนั้นที่คุณกองนี้นึกถึงเนาะ สิบดาบอืม เจ็ดไม้ ห้าไม้หนึ่งเหรียญแล้วก็สี่ไม้เอาจริงๆนะ บอกเลยว่าถามว่ามีแววไม่มีเออแต่ว่าให้ทำใจนิดนึงบางทีอาจจะมากกว่าสามเดือนหรือมากกว่าปีนี้ได้มันเหมือนเขาก็อยากจะติดต่ออย่างที่บอกเนาะอยากจะติดต่ออยากจะพูดคุยกับเราอยู่แล้วแต่อีโก้เยอะอีโก้สูงแล้วก็มีความรู้สึกแบบทำไมฉันต้องกลับไปติดต่อทำไมฉันต้องกลับไปพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกในหนึ่งก็คืออาจจะทะเลาะกับตัวเองเถียงกับตัวเองแล้วก็อาจจะกำลังหาทางว่าจะติดต่อมายังไงดีที่จะให้ไม่เสียหน้า จะเริ่มพูดคุยยังไงดีที่จะทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เป็นฝ่ายแพ้นึกออกปะแต่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะมีการติดต่อบางอย่างเข้ามาพูดคุยกับเรานะคะอ่าเข้ามาพูดคุยเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มการสนทนาบางอย่างเกิดขึ้นได้ในความสัมพันธ์นี้แต่แนวโน้มมันยังไม่ได้ออกนะว่าจะเป็นไปในทิศทางด้านบวกหรือด้านลบเพราะว่ากว่าเขาจะตัดสินใจก็ดูค่อนข้างที่จะนานค่อนข้างที่จะเครียดอยู่เหมือนกันนะจ๊ะยังไงก็เป็นดวงโดยรวมเนาะฟังเพื่อความบันเทิงขำๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะวันนี้มาดามไปแล้วนะจ๊ะชา ค่ะมาถึงกองที่สามใครที่เลือกกองนี้บ้างคะยังไงตั้งสมาธิให้ดีนะมาดูกันว่าเอ่อในช่วงนี้ชีวิตเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงอยู่เนี่ยคนเก่าๆคนรักเก่าคนคุยเก่าๆคนเก่าๆในชีวิตที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยเออเป็นยังไงบ้างเนาะเป็นดวงโดยรวมฉะนั้นฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอห้าใบสี ว่าชีวิตสุขเศร้าเหงาดีหรือเปล่าอืมสองดาบเหมือนชีวิตอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรกำลังคิดกำลังตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญอยู่เหมือนกันนะ อ่า The Star ชีวิตกำลังมีความหวังบางอย่างอยู่นะ อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างออกมา ด้วยดี เป็นไปในแบบที่ตัวเองอยากให้เป็นอะไรอย่างเงี้ยทิศทางเหมือนประมาณบังคับรถบังคับเรืออยากให้ชีวิตบังคับได้อย่างนั้นนะอ่า แต่ค่อนข้างที่จะใจร้อนหน่อยนะเรารู้สึกว่าหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของการเงินเรื่องของการวางแผนชีวิตในอนาคตเรื่องของการสร้างความมั่นคงในที่นี้อาจจะหมายถึง ลงทุนบางอย่างหรือเรื่องของการที่อยู่อาศัยบ้านรถหรือว่าคนในครอบครัวก็ได้ใจหนึ่งก็อยากที่จะดูแลอีกใจหนึ่งก็อยากจะเก็บตังค์อะอารมณ์แบบนั้นอะเออมีความเครียดในเรื่องของอนาคตบางอย่าง อยู่นะคะแล้วก็อยากจะหวังว่าให้มัน เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นน่ะ บางทีอาจจะหมายถึงเรื่องของเงินใช้ฉุกเฉินเรื่องของเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะอืมแต่เรารู้สึกว่าจริงๆเขาก็ดูไม่ได้ลำบากนะแต่แค่อาจจะคิดเยอะอาจจะคิดมากแล้วก็วางแผนไว้ไกลไงเพราะว่าดูแล้วเศรษฐกิจโลกปีหน้ามันอาจจะไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดติดขัดขึ้นมาแล้วเงินจะพอใช้ไหมเพราะว่าอาจจะมีคนให้เขาต้องดูแลเยอะก็ได้เนาะเออ แต่โดยรวมแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะแล้วก็มีความหวังกับการที่กำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างว่าให้มันออกมาเป็นในแนวทิศทางที่ดีขึ้นด้วยแต่เรารู้สึกว่าจะหนักไปในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของครอบครัวซะมากกว่านะอืม แล้วเขาคนนั้นที่คนกองที่สามนึกถึงเนี่ยยังคิดถึงแอบส่องแอบมองคนกองนี้บ้างไหม คิดถึงไหมนึกถึงไหมอะไรอย่างนี้เนาะ เอาห้าใบค่ะ อืม สามเหรียญก็ ก็ดีนะ ห้าเหรียญ คิงไม้ เด็กเหรียญ Two of Cups แล้วก็สี่เหรียญ อ่ะ ถ้าถามว่าเขายังคิดถึงเราไหม คิดถึงค่ะ อ่า ยังคิดถึง ยังนึกถึง ยังมีความรู้สึกดีๆให้นะ แต่มันเป็นความรู้สึกดีๆที่ต้องหันหลังอะ ที่แบบไม่สามารถแสดงออกอะไรบางอย่างได้เหมือนที่ใจรู้สึกนะคะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้อยู่ แล้วก็พยายามที่จะคีปเราในฐานะคนรู้จักหรือในฐานะเพื่อนอยู่นะ อ่า ทั้งที่ในใจอะเรารู้สึกว่าบางทีบางอย่างอะเขารู้สึกผิดกับเราด้วยเหมือนกันนะคะ สิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาแสดงออก อาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตก็ได้เนาะ ยังมีความรู้สึกผิดบางอย่างอยู่ แต่ถ้าถามว่าลึกๆในใจยังแอบส่องเราอยู่ไหม เรามองว่าก็มีดูนะ มีส่องมีมองอยู่บ้าง แล้วก็ยังมีการนึกถึง มีการคิดถึง แต่มันเหมือน มันเหมือนแบบสังคมหรือว่าแนวทางชีวิตอะ มันอาจจะแยกย้ายไปคนละทางเนาะ แม้ว่าคุณจะเป็นสิ่งที่ดูสวยงาม เป็นสิ่งที่เขารู้สึกดีๆด้วย แต่บางทีมันก็ไม่สามารถที่จะอยู่ในชีวิตเขาได้ก็ได้ อืม มันมีสิ่งที่เขาต้องดูแลที่ต้องใส่ใจมากกว่าอยู่นะ แล้วก็ในใจเขาตอนนี้รู้สึกยังไงกับคนกองนี้คะ รักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่า เหมือนตอนนี้เขาต้องไปโฟกัสกับสิ่งที่เขาต้องโฟกัสอะ บางคนอาจจะมีแฟนของเขาอยู่แล้ว มีคนของเขาอยู่แล้ว หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของอนาคตก็ได้ อืม แล้วในใจเขารู้สึกยังไงกับคนกองนี้ในตอนนี้คะ รักไหมชอบไหมประทับใจหรือเปล่าในช่วงนี้ ขอห้าใบ Hermit หกดาบ เก้าดาบ Magician แล้วก็เจ็ดดาบ จริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขารู้สึกยังไง อืม มันเป็นความรู้สึกที่บางทีก็ไม่ต้องพูดคุยกัน แต่ก็มีความเข้าใจบางอย่างกันนะ แล้วก็อย่างที่บอกคนกองนี้อาจจะห่างกันด้วยทั้งระยะทางด้วย ด้วยการสื่อสารด้วย บางคนอาจจะเงียบอาจจะบล็อกกันไปเลยก็ได้นะ อาจจะไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยอะไรกันสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ให้ระวังการคิดเยอะคิดมากความเครียดของเราบ้างในช่วงนี้อาจจะมาเป็นแวบๆเนาะอาจจะไม่ได้ตลอด แต่ถ้าถามความรู้สึกเขาอะเรารู้สึกว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ อ่า ไม่ใช่ว่าไม่รู้ แต่เป็นความรู้สึกที่มันต้องเก็บไว้อะมันไม่สามารถเปิดเผยได้อะมันเป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะ แต่มันอยู่เหมือนอาจจะอยู่ผิดที่ผิดทางผิดจังหวะผิดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บมันไว้ในใจเนาะ เก็บความรู้สึกดีๆไว้ในใจลึกๆ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อืม ต่างคนต่างพูดไม่ออกหรือเปล่า <laughs> แล้วก็มีแววที่เขาคนนั้นจะกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยไหมในสามเดือนนะจากวันที่ดูคลิปนี้หรือในปีนี้นะคะ ขอห้าใบค่ะ เป็นดวงโดยรวมเนาะไม่ต้องไปซีเรียส อืมสิบไม้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องเครียดขนาดนั้นนะจ๊ะเธอ ปล่อยชิล ปล่อยชิล Wheel of Fortune แปดไม้ Wheel of Fortune มาใบแรกบอกเลยว่า อืม แปดไม้มาอีก The Fool มาอีก เรามองว่ามีโอกาสได้ติดต่อได้กลับมาพูดคุยนะ อ่า บทจะมาก็มาอย่างรวดเร็วไม่ทันตั้งตัวนะคะ แต่เป็นการพูดคุยที่ออกแนวชิวๆอาจจะแค่ถามไถ่เนาะว่าเป็นยังไงบ้าง เอ่อ ชีวิตมีความสุขไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบไม่ได้ออกแนวแบบว่าเข้ามาพูด พูดคุยจีบจี้จ้าหรือสานความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวนะคะ เออ อาจจะมาขอความช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างจากเราก็ได้เรื่องของงานเรื่องของ เอ่อคำปรึกษาบางอย่างได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นการพูดคุยที่เข้ามาแบบ เรารู้สึกว่าถ้าเกิดเขาโสดอ่ะ อาจจะมีการได้พัฒนา แต่ถ้าเกิดเขาไม่โสดอ่ะ เรารู้สึกว่าเขาจะมีความเครียดในด้านของสถานะบางอย่างอยู่นะ คือเขาจะไม่เกินเลยอ่ะ เออ ดังนั้นถ้าเกิดเขาไม่โสดก็คือคุยพูดคุยกันปกติแบบเพื่อนมีโอกาสได้กลับมาติดต่อเหมือนกัน ได้กลับมาพูดคุยเหมือนกัน แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าตลอดนะ เรามองว่ามีบางช่วงอาจจะเงียบๆหายๆตามอารมณ์เนาะ มามาหายๆไม่ต้องซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดูจากหน้าไพ่ก็ไม่ค่อยได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อาจจะได้พูดคุยกันแค่เฉยๆแค่นั้นแหละ อืม แล้วก็อีกในหนึ่งตัวเราก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายทักทายได้ด้วยเหมือนกันนะ ยังไงก็เป็นดวงโดยรวมเนาะไม่ต้องไปเครียดนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงล้วนๆ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ ยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะ ชอ